ตั้งฉากและสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากเห็นไหมนี่ ตรงนี้ ในหน้า หนังสือของเด็กๆหน้าที่เท่าไหร่ลูก เพื่อนๆบางคนยังไม่เปิดเลยหน้าที่เท่าไหร่132นะคะ มุมฉากจะมีขนาดเท่าไหร่ลูก90 องศา เราเรียนผ่านมาแล้ว ถ้าเล็กกว่ามุมฉากเรียกว่ามุม เล็กกว่ามุมฉากเรียกมุมแหลมลูก นะคะ ถ้าเล็กกว่ามุมฉากเรียกมุมแหลม มุมฉากเนี่ยคุณครูระบายสีเขียวๆ มุมฉากคือนี่เลย มุมฉากจะมีขนาดเท่าไหร่คะ 90 องศา แต่ถ้าเล็กกว่ามุมฉากนะคะ เราจะเรียกว่ามุมแหลม แต่ถ้าใหญ่กว่ามุมฉากลูก ใหญ่กว่ามุมฉากแต่ไม่ถึง2มุมฉาก ฟังนะ ใหญ่กว่ามุมฉากแต่ไม่ถึง2มุมฉากเรียกมุมป้าน โอเคไหมคะ ตรงนี้90แล้วนะ แต่ถ้ามันกางออกมาถึงตรงนี้ ฝั่งนี้90บวก90กลายเป็นเท่าไหร่180 องศา เราจะเรียกว่ามุม ตรง โอเคไหมคะ ถ้า180 องศาจะเป็นมุมตรงแล้วนะ แต่ถ้าเลย180มาจะเป็นมุมกลับ ทันไหมลูก ฟังทันไหมคะ90 องศาคือมุมฉาก เล็กกว่ามุมฉากเรียกมุมแหลม ใหญ่กว่ามุมฉากแต่ไม่ถึง2มุมฉากเรียกว่ามุมป้าน นะคะ180 องศาเรียกมุมตรง แต่ถ้ามันวนกลับมา2รอบกลายเป็นวงกลมวงกลม180บวก180กลายเป็นเท่าไหร่360 องศา เรียกว่าวงกลม โอเคไหมคะ อันนี้ทบทวนในเรื่องของมุม ทีนี้เด็กๆมาดูค่ะ เขาบอกว่ามุม A นะลูก มุม A B และ C เนี่ยเป็นมุมฉากที่มีขนาดเท่าไหร่ลูก90 องศานะคะ ส่วนของเส้นตรงนี่ไงลูก สัญลักษณ์นี่สีเหลืองที่คุณครูลาก ไม่มีหัวลูกศรไปทิศทางใดเลย ก็คือเป็นส่วนของเส้นตรงสองเส้นเนี่ย มันมาติดกันตั้งฉากนะคะ ตั้งฉากได้ ตั้งฉากในส่วนของเส้นตรง BC ดังรูป เขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากไว้ได้ เนี่ย ตัวนี้ ส่วนของเส้นตรงหนึ่งทำมุม 90 องศานะคะ ส่วนของเส้นตรง เส้นหนึ่งเรียกว่าเส้นที่ตั้งฉากลูก มาดูสิ วัดขนาดของมุมและเขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉาก มุมที่มีขนาด 90 องศา คุณครูคะวันนี้หนูไม่มีอุปกรณ์ในการทำมุมลูกรู้ไหมว่ากระดาษที่หนูพับเล่นนะคะ มันสามารถใช้เป็นอุปกรณ์ในการวัดมุมได้ ลูกรู้ไหม เนี่ยอะ อย่างเช่นกระดาษ A4 แผ่นนี้เห็นไหม คุณครูพับแบบนี้ปุ๊บ ตรงนี้กับตรงนี้เราจะเรียกมันว่ามุมฉาก ถ้าคุณครูเอามาทาบแบบนี้ ทาบได้สนิทพอดี แสดงว่ามันเป็นไง มันฉาก โอเคไหม แต่ถ้าเล็กกว่ามุมฉากมันคือมุมแหลม แต่ถ้าใหญ่กว่ามุมฉากแต่ไม่ถึง2มุมฉากเรียกว่ามุม ป้าน ทีนี้เด็กๆมาดูในแบบฝึกหัดหน้า132 ข้อที่1เป็นไง เอากระดาษขึ้นมา1แผ่น ทาบวัดลงไปพับเป็นมุม แนบสนิทพอดี เราจะเรียกมันว่าอะไร มุมอะไรคะลูก มุมนี้เป็นมุมฉากอ่ะเขียนสัญลักษณ์ลงไป สัญลักษณ์มุมฉาก ข้อที่2เป็นไง ฉากไหมลูก ไม่ใช่ไหมคะ มันเล็กกว่ามุมฉาก อันนี้เป็นมุมแหลม แล้วพอข้อที่3เป็นไงตรงนี้ อันนี้ก็ตั้งฉากเห็นไหมคะ แสดงว่ามุมที่ ทีนี้มาดูในข้อที่4ข้อที่4เป็นไงลูก ฉากไหมข้อที่4เนี่ย ตรงนี้ใหญ่กว่ามุมฉากเรียกว่ามุมป้านลูก เล็กกว่ามุมฉาก เรียกว่ามุมอะไรเล็กกว่ามุมฉากอันนี้เป็นมุมแหลม แสดงว่ามีแค่2ข้อที่เป็นมุมฉากก็คือข้อ1กับข้อที่3โอเคไหมคะ สามารถใช้อุปกรณ์ในการวัดได้เหมือนที่คุณครูบอกว่าพับมุม ถ้ามันแนบสนิทพอดีนะคะ เด็กๆพับมุมกระดาษของลูก แล้วทาบไปที่มุม ถ้าแนบสนิทเป็นไง ตรงนี้มันแนบสนิทพอดีเรียกว่ามุมฉากนะลูก โอเคไหมทีนี้ไปดูแบบฝึกหัดในหน้า133ค่ะลูก เด็กๆไปดูแบบฝึกหัดในหน้า133ของหนูนะ ทันไหมฟังคุณครูทันไหม เปิดหนังสือหน้า133แบบฝึกหัดหน้านี้เขาบอกว่าการตัดกันของเส้นตรงสองเส้นลูก เส้นตรงเป็นไง มีหัวลูกศรไปทั้งสองทิศทาง ทบทวนอีกหนึ่งรอบเผื่อมีคนเริ่มเด็กๆเงยหน้าขึ้นมา เส้นที่ลากไปเฉยๆแบบนี้ โดยไม่มีทิศทางไปทิศทางใดเลย เรียกว่าอะไรลูก ส่วนของเส้นตรง โดยที่สมมติคุณครูใส่ชื่อไปกขอ เด็กๆก็จะเรียกว่าส่วนของเส้นตรงก ขอหรือขอกก็ได้ เพราะมันไม่ได้มีสัญลักษณ์บอกทิศทางใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันมีไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งเราจะเรียกมันว่ารังสีถ้าคุณครูใส่ชื่อกขอเด็กๆเขียนสัญลักษณ์ย่อเด็กๆจะบอกว่ากขอแต่จะบอกว่าขอกอไม่ได้ เพราะอะไรลูก เพราะมันมีทิศทางไปทางขอไข่ แต่ถ้ามันเป็นลักษณะเส้นแบบนี้เป็นไงมีหัวลูกศรไปทั้งสองทิศทางเลย เราจะเรียกมันว่าอะไรคะลูก เส้นตรงเก่งมากนะคะ ทีนี้ ในหน้านี้ จากแบบฝึกหัดเป็นไง อันนี้มันตัดกันใช่ไหมลูก เส้นนี้ตัดกันพอดีเลยนี่ ตัดกัน แต่อันนี้เป็นไง ระยะห่างจากตรงนี้กับตรงนี้ไม่เท่ากัน ขนานไหม ไม่ เส้นขนานเป็นไงลูก จะต้องมีระยะห่างจากจุดเริ่มต้นกับจุดปลายเท่าๆกัน คือลากไปไม่มีวันบรรจบ อันนั้นแหละเขาเรียกว่าเส้นขนาน แล้วก็ต้องตั้งฉากกัน โอเคไหมคะ เส้นต้องตั้งฉากกันค่ะ ระยะห่างตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปถึงจุดปลายเนี่ย ระยะห่างต้องเป็นไงกันลูก เท่ากัน มาดูแบบฝึกหัดในข้อนี้ ตอบ A หรือ B หรือ C A คืออะไรลูก ตัดกัน B คือลากเส้นตรงต่อไปแล้วมันจะตัดกัน หรือ C ไม่ตัดกัน ช่วยกันสังเกตนะ เด็กๆดูนะอันนี้เป็นไง ตอบอะไรตอบมั่นใจ A อันนี้ล่ะคะ ลากไปเรื่อยๆเป็นไงตัดกันแน่นอนเป็น B นะคะ ต่อไป ข้อที่3เป็นไง C บอกว่าไงนะ ไม่ตัดกัน เพราะระยะตรงนี้เป็นไงตั้งฉากกันมีระยะห่างที่เท่ากันถูกไหมคะ ฉะนั้นตอบ C C cat แมว C โอเคไหมเด็กๆเติมลงไป เดี๋ยวช่วยกันทำนะคะ ฟังทันไหมลูก โอเค เดี๋ยวท้ายชั่วโมงคุณครูจะลงเป็นวิดีโอให้ แต่ถ้าวิดีโอที่มันมีความยาวมากๆ มันจะลงเป็นวิดีโอสั้นไม่ได้ ครูต้องไปลง YouTube ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเหมือนเมื่อวานเนี้ย คุณครูกดดูแล้วมันเป็น2วรรค ครูกลัวว่าครูไม่พูดอะไรมันไม่ต่อกัน ก็เลยเอาไปลงใน YouTube แล้วลงให้ใหม่ เดี๋ยวจะงงทำไมครูลงหลายรอบนะคะ เพราะว่าถ้าคลิปมันเกิน5นาทีอะลูก มันจะส่งเป็นไฟล์ธรรมดาไม่ได้ทีนี้เด็กๆมาดู หน้านี้หน้าที่เท่าไหร่คะลูก หน้าที่เท่าไหร่ลูก เขาบอกว่าระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้น เป็นยังไง จะเห็นได้ว่าแต่ละรูปมีเส้นตรง คุณครูพูดถึงตรงไหนเอาคุณครูไฮไลท์ให้อ่ะมองตรงนี้ จากรูปจะเห็นว่าแต่ละรูปมีเส้นตรงสองเส้นอยู่ห่างกัน ส่วนของเส้นตรง AB นะคะ ตั้งฉากกับเส้นตรงทั้งสองเส้น แต่ส่วนของเส้นตรง CD เป็นไง ไม่ตั้งฉากเด็กๆดูอันนี้เป็นไง ตั้งฉากถูกไหม แต่อีกเส้นหนึ่งเป็นไงคะ เบี้ยว <laughs> มันเบี้ยวนั่นแหละ ก็คือมันไม่ตั้ง ฉากเห็นไหมลูกสีเขียวๆเนี่ย ตรงเนี้ย เพื่อนตอบถูกแหละ มันเบี้ยว มันไม่ตั้งฉากนะคะ ดังนั้นระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้น เป็นระยะตั้งฉากกับเส้นตรง เป็นไง หนูอ่านเยอะหนูจะงงนะครูไปทำแบบฝึกหัดเลย มาดูแบบฝึกหัด เขียนถูกนะคะ หน้าข้อที่แสดงระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นที่ถูกต้อง จะต้องเป็นยังไง ระยะห่างจะต้อง เท่ากันตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปถึงจุดปลาย แล้วก็ตั้ง ฉากแสดงว่าอันนี้ถูกไหม ข้อที่หนึ่งถูกไหมคะ ถูกนะคะ ถูก ข้อที่สอง เส้นตรงนี้สังเกตได้ง่ายๆเลย เป็นไง เริ่มเบี้ยวใช่ไหม แสดงว่าไม่ใช่ แล้วข้อที่สามอะคะ ไม่ใช่ แต่ข้อที่สี่เป็นยังไง ใช่ ใช่ไหมคะ ตั้งฉาก ฉะนั้นข้อที่เป็นไงลูก ระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่ สี่ โอเคไหม เติมหรือยังคะ เติมแล้ว โอเค อ่ะ แบบฝึกหัดหน้าต่อไป เส้นขนานนะคะ และลักษณะของเส้นขนาน ในรูปที่หนึ่งเนี่ย เขาบอกว่า วัดระยะห่างระหว่างเส้น PQ นี่ วัดระยะห่างระหว่างเส้น PQ และเส้นตรง RS อันนี้คือเส้นตรง RS จะเห็นว่ามีระยะห่างเป็นไงลูก ไม่เท่ากัน เส้นตรงทั้งสองเส้นจึง ตัดกัน คุณครูไฮไลท์สีฟ้า ระยะห่างเป็นไงตรงนี้ ไม่เท่ากันดังนั้นมันจึงทำไมลูก ตัดกัน ทีนี้มาดูในรูปที่สองค่ะ เด็กๆรูปที่สองเป็นยังไง วัดระยะห่างระหว่างเส้นตรง AB และ CD AB และอะไรลูก CD มีระยะห่างเท่ากันเสมอ มีระยะห่างเท่ากันเสมอเป็นไง ดังนั้นทำไมลูกเส้นตรง AB ขนานกับ อันนี้คือ AB ขนานกับอะไรลูก CD เขียนสัญลักษณ์ขนาน นี่ ลูกเห็นไหมคุณครูจะวาดหัวใจให้ อันนี้คือสัญลักษณ์ของ ขนาน นี่ แบบนี้สัญลักษณ์ขนาน เส้นตรง AB ขนานกับอะไรลูก ขนานกับ CD นะคะเขียนสัญลักษณ์ อ่ะจากตัวอย่างไปดูแบบฝึกหัดด้านล่างลูกเด็กๆไปดูแบบฝึกหัดด้านล่าง วัดระยะห่างระหว่างเส้นตรงไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะให้ลูกวัดระยะห่างนะคะตรงนี้ กับตรงนี้ให้คุณครูหน่อยซิกี่เซนติเมตรแล้วเอาไม้บรรทัดขึ้นมา ระยะห่างลูกวัดได้กี่เซนคะ จุด A มาจุด B M มา N กี่เซนลูก1 จุด อะไรเดี๋ยว ขึ้นมาค่ะวัดระยะห่าง ได้เท่าไหร่ลูก 1.7 เก่งมากนะคะตรงนี้ได้ 1.7 ฝั่งนี้ก็เป็นเท่าไหร่ 1.7 มีระยะห่างเท่ากันแล้วก็เป็นไงด้วย ตั้งฉากด้วยเด็กๆสร้างเลยลูกลากเส้นมานะคะลากเส้นมาจบกันเลย เดี๋ยวคุณครูลบออก ลากสวยๆนะใช้ไม้บรรทัดห้ามใช้มือเปล่านะคะคุณครูใช้เมาส์ฉะนั้นมันจะไม่ค่อยตรงโอ้ย ตรงนี้มาตรงนี้ ตั้งฉากด้วยนะ ตรงนี้มาตรงนี้ จุดมาหาจุดโอ้ยคุณครูใช้เมาส์เด้อ เด็กๆต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะห้ามใช้มือเปล่าลากนะลูก นี่คุณครูใช้เมาส์ในการ อธิบายอ่ะฉะนั้น ฉากด้วย เด็กๆก็จะบอกได้ว่าเป็นไงลูก เส้นตรง AM และ BN มันเป็นไงกัน ขนานกันนะคะเขียนสวยๆนะ อันนี้มองด้วยตาเปล่าก็รู้แหละ ว่าเป็นไงระยะห่างมันไม่เท่า แต่ไอระยะห่างไม่เท่า คุณครูอยากรู้ ว่ามันไม่เท่าเท่ากับไหร่ เด็กๆวัดให้คุณครูหน่อยลูก PR กับ QS ห่างเท่าไหร่อ่ะ PR กับ QS เนี่ย PR เท่าไหร่ลูก 1.5 เซนติเมตรซมอันนี้ก็ 1.7 ซมอย่าลืมใส่หน่วยให้คุณครูด้วยนะ แล้วตรงนี้เท่าไหร่คะลูก QS ลูกได้1เซนติเมตรพอดีใช่ไหมเก่งมาก ตรงนี้ได้1เซนติเมตร ฉะนั้นลูกก็จะบอกได้ว่าอะไรลูก เส้นตรง PQ และ RS เป็นไงลูก ไม่อะไรลูก ไม่ขนานกันนะคะ โอเคไหม จากตัวอย่างที่คุณครูอธิบายไปวันนี้คุณครูให้การบ้านเด็กๆนะคะ ไปทำในหน้า136และ138โอเคไหมคะ136และ138ให้ลูกทำเป็นการบ้าน รับทราบ